สวัสดีค่ะชื่อบุ๊งค่ะตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทเอกชนนะคะที่เอ่อตัดสินใจมาเรียนก็อยากเอ่อเรียนไว้แบบว่าเป็นวิชาแล้วก็อาจจะเปิดร้านนะคะ เอ่อที่นี่สอนเข้าใจง่ายมากค่ะแล้วก็มีการสาธิตให้ดูค่อยๆไปทีละขั้นตอนนะคะ เอ่อเพราะว่าตอนนี้เทรนด์ของ lifting ก็กำลังมาค่ะก็เลยสนใจที่อยากจะเรียนเอาไว้ บุ้งก็หาข้อมูลมาหลายโรงเรียนนะคะแล้วก็รู้สึกว่าที่นี่อ่ะเอ่อเหมือนหลักสูตรค่อนข้างครบแล้วก็เอ่อดูแลทั่วถึงอะค่ะเป็นกันเอง ก็อยากจะบอกว่าเออที่นี่อะค่ะก็จริงๆไม่ไม่ไกลอยู่ในเมืองแล้วก็สามารถที่จะเอ่อเข้ามาเรียนได้แล้วก็มีคุณครูค่อนข้างเยอะก็สอนเหมือนเป็นคล้ายๆตัวตัวเลยอะค่ะ